วุ่นเลยครับ ไปเจอผนังลอฟท์มาใน TikTok นะครับ เห็นสวยๆนะครับ ก็เลยเรียกช่างมาตีราคานะครับสี่คูณสี่นะครับ ก็ประมาณ สิบหก ตารางเมตรนะครับ ช่างตีมา หมื่น บาท ค่าของค่าแรง ผมนี่ว้าวุ่นเลยครับ เลยไปดูวิธีทำใน TikTok แล้วก็สั่งของมา นี่นะครับสี่คูณสี่นะครับ สีก็ยังเหลืออีกนะครับ หมดไปประมาณไม่เกิน สองพัน บาท นี่นะครับ ทีนี้เราก็ได้ผนังสวยๆกันว้าวุ่นไปเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้ใต้ลิงก์นะครับผม ไปดูวิธีการทำแบบสรุปง่ายๆนะครับ